สวัสดีครับ FC ทุกท่านฮะนะครับ โอ้ยผมห่างหายการทำคลิปไปนานเลยนะครับ ตั้งแต่ปลายปี 63 นะครับอ๋อสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนฮะสวัสดีปีใหม่ปี 64 นะครับช่วงนี้โควิด -19 กำลังระบาดฮะทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ไปไหนก็พยายามใส่แมสนะครับปกปิดกันเชื้อโรคเอาไว้นะฮะโอเค วันนี้เข้าเรื่องดีกว่านะครับ สวัสดีอีกครั้งครับผมสมายบุฟเฟ่นะครับ Channel นะครับช่องที่มีสาระความรู้และความบันเทิงครบถ้วนไว้ที่นี่ ที่เดียว โอเคสวัสดีฮะวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องการสลับเลขทะเบียนนะครับ ว่ามันมีขั้นตอนการทำยังไงนะครับ ยากไหมทำได้อย่างไรนะครับ โอเคก่อนจะไปชมคลิปครับรบกวนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องของ Smile Buffet ของผมด้วยโอเค ขอบคุณมากๆนะครับ สั้นๆง่ายๆ สไตล์ช่องผมเลยนะ การสลับเลขทะเบียนนั้น กรณีที่เรานะครับ ชอบเลขนั้นนะโอ้ยเลขสวยมากนะครับ ไม่ชอบอีเลขคันนี้ที่อยู่ของเราแล้วนะครับ อยากจะสลับทั้งสองคันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขที่ว่าหนึ่งเลยนะครับรถทั้งสองคันที่จะสลับนะครับ มันจะต้องเป็นรถประเภทเดียวกัน เช่น เก๋งก็จะต้องเป็นเก๋งนะครับ กระบะก็จะต้องเป็นกระบะ อันนี้ผมพูดถึงเรื่องคือกระบะแคปกับตอนเดียว กระบะ4ประตูก็คือสามารถสลับกับเก๋งได้นะ เพราะมันจดเป็นเก๋ง งงไหมไม่งงเนาะ โอเค หรือป้ายฟ้าหรือพวกรถสาธารณะเนี่ยผมไม่แน่ใจ ผมจะพูดถึงรถส่วนบุคคลเป็นหลักก่อนนะครับ โอเคนะฮะ สรุปเลยคือการที่สลับได้คือรถจะต้องเป็นรถประเภทเดียวกัน เก๋งสลับกับเก๋งนะครับ พื้นขาวตัวอักษรดำอ่ะพูดงี้เนาะ แล้วก็กระบะก็ต้องสลับกับกระบะนะครับ พื้นขาวตัวอักษรเขียวนั่นกระบะนะครับ ขั้นตอนต่อมาทั้งสองคันต้องนะครับ เป็นรถในจังหวัดเดียวกันนะครับ ถึงจะสลับกันได้นะครับ ต่างจังหวัดสลับไม่ได้ แล้วก็ 3 ทั้งสองคันจะต้องไม่เคยสลับมาภายในปี หมายความว่าถ้าอีกคันหนึ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยนะครับ เขาเคยสลับมาแล้วเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถสลับกับเราได้นะครับ ต้องรอก่อนนะฮะให้เขาครบปีถึงจะสลับได้อีกครั้ง พูดง่ายคือแต่ละคันจะสลับได้ปีละครั้งนะครับ โอเค ทีนี้อันนี้คร่าวๆแล้วเนาะก็คือเงื่อนไขคร่าวๆที่จะสลับกันได้นะครับ โอเคครับ ในเมื่อเงื่อนไขนะครับของเราเนี่ยเป็นไปตามที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นเนี่ยขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็เดินทางไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนะครับ ก็คือจังหวัดเนาะไม่ต้องเดินไปสาขานะครับ อย่างเช่นผมอยู่ลาดลีก็ไปที่สำนักขนส่งอำเภอเมืองนะครับ ตรงเส้นเพชรเกษมนะครับ ก็ไปดำเนินการนะครับ ยื่นเรื่องคำขอสลับเลขทะเบียนนะครับ ทีนี้นะครับผมจะกล่าวอย่างนี้ ถ้าเป็นเจ้าของเดียวกันเนี่ยเราไม่ต้องเซ็นหนังสือยินยอมให้สลับนะครับ แต่ถ้าต่างเจ้าของกันก็คือรถสองคันคนละเจ้าของกันนะครับ อันนี้รถเราอีกคันที่สลับรถเพื่อนนะครับ เราจะต้องเซ็นยินยอมทั้งสองคนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหานะครับเป็น รูปหนังสือยินยอมมาขึ้นไว้ตรงนี้นะฮะโอเคในเมื่อมีหนังสือยินยอมแล้วนะครับเราเซ็นให้เขาเขาเซ็นให้เรานะครับเราก็ยื่นเรื่องได้ที่นายทะเบียนเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมไปนะครับ1เล่มทะเบียนทั้ง2คันนะครับ2หนังสือยินยอมนะครับกรณีเพื่อนไม่ไปเนี่ย เราก็จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจของเพื่อนไปด้วยนะครับหนังสือมอบอำนาจคือใบมอบอำนาจพร้อมกับสำเนาบัตรเขาเซ็นผู้มอบแล้วก็เซ็นชื่อที่สำเนาบัตรนะครับอันนี้ในคลิปผมมีนะครับไปดูในช่อง playlist ได้นะครับ เมื่อเราไปแล้วยื่นเรื่องแล้วนะครับนายทะเบียนก็จะดูในระบบนะครับว่าทั้งสองคันเนี่ยสามารถสลับกันได้ไหมอย่างที่กล่าวไปข้างต้นฮะรถต้องเป็นรถประเภทเดียวกันนะครับจังหวัดเดียวกันและทั้งคู่ภายในปีจะต้องไม่เคยสลับเลขทะเบียนนะครับ ในเมื่อนายทะเบียนดูเรียบร้อยแล้วนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่กำหนดแล้วสามารถสลับได้นะครับเขาก็จะทำเรื่องให้เราก็คือจะคีย์ในคอมนั่นแหละฮะแล้วนำเล่มของทั้งคู่เนี่ย ไปปริ้นในระบบเขาเรียกอะไร <laughs> ไม่ใช่ปริ้นไปอัปเดตในระบบนะครับ ว่าคันนี้สลับเป็นคันนี้วันนี้วันนี้วันที่นี้วันที่นี้อีกคันนึงก็สลับเป็นคันนี้นะครับและนี่ที่ อันนี้ก็สำคัญนะครับเขาจะถามว่าซื้อป้ายไหมนะครับ ถ้าเราอยากได้ป้ายใหม่นะครับเราก็บอกเลยฮะซื้อป้ายทั้งคู่นั่นหมายความว่า เขาก็จะสั่งผลิตป้ายใหม่ให้เรานะครับแต่จริงๆแล้วเราก็ไปสลับกับเพื่อนได้ถูกต้องไหมฮะก็คือสามารถสลับเองได้ถ้าไม่ซื้อคือจอดแล้วก็สลับสู้กันอีกคันมาใส่คันนี้เอาคันนี้ใส่อีกคันหนึ่งอันนี้นึกภาพออกไหมฮะแต่ถ้าซื้อใหม่อยากได้ใหม่ก็ซื้อแต่ผมก็แนะนำให้ซื้อนะครับก็จะได้ป้ายใหม่ๆกันไปด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย เลขสวยๆเนี่ยให้ผมทายอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นป้ายเก่าๆเพราะว่าสมัยนั้นก็ยังไม่มีเลขประมูลนะครับส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเนาะก็ซื้อป้ายใหม่ไปเลยจะได้ไม่ต้องมา 2-3 รอบนะครับโอเคการเสียค่าป้ายนั้นก็ป้ายละ100ฮะถ้ารถยนต์ก็ หน้าหลังก็200นะครับก็แนะนำให้ซื้อใหม่นะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับระยะเวลานะครับเอกสารครบถ้วน ภายในวันนะครับภายในวันไม่ต้องตรวจสภาพรถครับไปแค่เล่ม หนังสือยินยอมแล้วก็เงินนะครับ โอเคนะฮะเป็นไงกันบ้างฮะเพื่อน หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับเนาะจริงผมมีหลายคลิปเลยในช่องนะฮะก็ ทำไว้ก็เยอะพอสมควรนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ติดตามทุกท่านนะที่ให้กำลังใจแล้วก็สอบถามกันเข้ามานะครับทั้งหลายๆเรื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยงานทะเบียนด้านในก็ลองไปเยี่ยมชมได้ที่ช่องนะฮะก็คือกดเข้าไปที่วิดีโอได้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายฮะการโอนย้ายการนู่นนี่นั่นนะครับไปดูในคอมเมนต์กันนะผมขอตอบทุกคอมเมนต์นะครับขอย้ำนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ครับต้องลาก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ Happy New Year ปี64วันนี้สวัสดีครับ